ครับ มาลองรอกมือนะครับ <coughs> ช่วงนี้ ของสั่งยากนะครับ อันนี้ทำให้อาจารย์จอร์จนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันว่าผ่านไม่ผ่าน ถ้าผ่านเดี๋ยวลุยงานได้ครับ โอเค มาลองดูนะครับผม ก็ขวดโค้กข้างในจะใกล้ๆนะครับ แค่ลองดูเฉยๆนะครับผม โอเคครับ โอเคฮะ ผ่านนะครับผม ก็ลองดูนะครับ ก็เมื่อกี้ก็เบี่ยงๆหน่อย ก็โอเคครับ รอกมือครับผม เดี๋ยว ตอนนี้ใช้สายเป็น PE 1นะครับ เดี๋ยวไปลองดูปลาเล็กครับผม โอเคครับ